ก็เข้าสู่ช่วงบ่ายแล้วครับ
ช่วงเช้านะครับ
พักกลางวันเสร็จแล้ว
เช็คสีนะครับ สีชมพู สีฟ้า สีแดง ทุกหมดทุกสี โอเคนะครับเริ่มการเสียเวลา มาเดินน้ำแล้วก็เดินน้ำ มาแล้ว
เกมต่อไปครับกำลังจัดการนะฮะ
นะครับ ผู้เล่นทั้งหมด สิบคนเลย
เป็น เกมขนของ หนีน้ำนะครับ
ตัวนี้สิบห้าคนนะครับแต่ละสีก็ ถึงเส้นชัยเดิน
น้องพิงครับน้องพิง
ไอด้า
ไอด้า
จะเป็นผู้
ไอด้าอนุบาลสามทับหนึ่งมาเร็ว
ส่วนสีไหนสมมติว่า
รายการต่อไปเป็นชักเย่อนะฮะ เมื่อกี้ ขนของหนีน้ำไม่ได้ถ่ายไว้เลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวตอนบ่ายก็จะช่วง ช่วงประมาณบ่ายสองก็จะเป็นการจับของขวัญนะ ตอนนี้กำลังรวมรวมสีอยู่ ครับตอนนี้ พาปสองทับสองครับไปจับของขวัญ เป็นประจำชั้นปสองทับสองครับก็เลยได้พามาจับ ตอนนี้ปสองทับหนึ่งกำลังจับอยู่ครับ สองทับสองนั่งรออยู่ นะครับ มุมนี้จับฉลาก จับฉลากแล้วก็จะเข้าไปเอาของขวัญ ในห้องนี้นะครับ
เชื่อผมรู้สึกทำไมมันน้อยอย่าง
อัพนี่ก่อน เอ๊ะได้ขนมด้วยไหนดูสิได้อะไรของใครเนี่ย
เอาไม่รู้
พี่ข้าวฟ่างป สี่ เอาไปแกะบ้านนะ ไปแกะบ้านนะ
พ่อผมได้ของใครเนี่ย
เออ ไหนดูสิ น้องแทนของน้องแทนเห็นไหม อ่านออกไหม
ไปเก็บบ้าน ไม่ออก
<laughs> โอเคไปแกะไปแกะบ้านนะโอเคไป อ่าปหนึ่งได้ของขวัญแล้วนะครับ มีนา ได้ของใครไหนดูสิ โอ้ของพี่ปหกเลยนี่เห็นไหม พี่อะไรนะ พี่อะไร
ไม่รู้
พี่อะไรเมื่อกี้นี่พูดว่าพี่อะไร เออพี่น้ำทิพย์ไหนดูสิ เออเอาไป เข้าปุ้นไปไปเอาของขวัญก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถือสลากถือถือสลากกับขนมมันบอกของขวัญ นู่นเห็นเห็นเขาเดินไปไหม teacher ไปรับแล้ว <laughs> เกือบไม่ได้ของขวัญกับเพื่อนแล้วนะ ไหนได้ของใครดูสิ น้องอะไร น้องอะไร สะกดสิ
ไม่รู้
เอาสะกดก่อน
ไม่รู้
อันนี้ของใคร น้องอะไร
ไม่รู้
เว้ยนี่ดีแล้วครับได้อุปกรณ์การเรียน ของพี่ตัวเนี่ย คุณโนได้อะไร โอเคไป โอ้แถวยาว เดี๋ยวเดี๋ยวปสามปสามแทรกปสองแล้วปสองทับสองยังไม่ไม่ได้มาเลย เมื่อกี้ สามทับสองกับไปจับก่อนน้อง <laughs> ให้มานั่งรอก่อนนะแถวยาว ไหนดูสิ โอ้ได้ของ teacher ด้วย ของ teacher มิ้น ของ teacher มิ้นอ่าไป
ไข่มิ้น
โฟกัส อยากได้ของใครเป็นพิเศษไหม
ของก๊อฟ
ของกราฟิกอยากได้ของกราฟิก ทำไมอยากได้ของกราฟิก <laughs> โอเคโอเค เอาปสองนับสองฟังนะครับ สองนับสองได้เราจับฉลากปุ๊บเราเดินอ้อมไปไปหน้าต่างฝั่งนู้นห้องนี้แหละแต่หน้าต่างฝั่งนู้นนะอ่าข้างหลังฟังนะครับ ข้างหลังฟังได้ฉลากปุ๊บ เราเดินอ้อมไปนะครับเพื่อไปรับของขวัญอยู่นู่นเอาเลข เอาเลขของขวัญยื่นให้กับ teacher เดี๋ยว teacher เขาจะเอาของขวัญให้นะครับ ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วได้เบิร์ดแล้วได้เบิร์ดแล้ว คนเดินอ้อมไปหน้าต่างฝั่งนู้นไปต่อแถวเขาไม่วิ่งไม่วิ่งตั้งโอ นั่น แซงอีกแล้ว ไม่วิ่งครับเดินไปดีๆเดินไปดีๆ ไปนี่ กราฟิก หมายเลขอะไรดูสิ สี่อะไร
สี่หนึ่งหนึ่ง
อ่าสี่หนึ่งหนึ่ง กราฟิกนี่เพื่อนเพื่อนบอกว่าอยากได้ของกราฟิก เพื่อนบอกว่าอยากได้ของกราฟิกมากเลย ใช่กราฟิกอยากได้ของใคร ไม่รู้อยากเอาของใครก็ได้ ไหนดูสิโอ้ได้ตุ๊กตา โอ้ได้เครื่องเขียนด้วย เอาไปเข้าห้อง โอ้ กราฟิกโอ้ อันนี้วิดีโอ <laughs> อ่ะไป เอา เก็บดีๆนะถือดีๆนะหายนะโอ้ได้เยอะเว้ย
กลับบ้านแล้วค่ะ
ป สี่มาแล้ว
สองทับสองผู้ปกครองมารับกลับ
เหลืออีกป ห้าป หกนะครับ กลับบ้านพอดี
น้องเป้ยอนุบาลสามทับหนึ่งผู้ปกครองมารับกลับบ้านแล้วค่ะน้องเป้ยอนุบาลสามทับหนึ่งผู้ปกครองมารับ
เด็กๆก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่ที่เด็กๆอยากจะทำมากนะครับแล้วก็เราเลื่อนมาเป็นเดือนนะเดือนสองเดือนแล้วนะครับจริงๆเราต้องจับเดือนธันวาครับ
น้องลิโอปหนึ่งทับหนึ่งผู้ปกครองมารับกลับบ้านแล้วค่ะ
เด็กก็จะตื่นเต้นนะดีใจมากครับ
น้องไอโฟนอนุบาลสามทับสอง
ได้ของที่ชื่ออะไร
เชื่อแป้งสอง
ไหนดูสิไหนชื่ออยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่ที่ชื่อแป้งสองโอ้ได้อะไรเนาะนี่ หนักมากถือได้ไหม ถือไม่ได้ที่เชื่อขอนะ <laughs> นี่ดูของกราฟิกนี้นี่เห็นไหมฟรุ้งฟริ้งเลย อันนี้ของใครดูสิ
อันนี้ของ teacher
ของ teacher เหรอใช่เหรอ
Teacher
ไม่มีชื่อเลย
ก็ teacher กันไหม teacher แป้งหนึ่ง
ไหน โอ้นี่นี่นี่โอ้ย teacher แป้งหนึ่ง เออห้องนี้ได้สองคนเลย
จะปีกแลกกันไหม
อ่ะอันนี้ของใครเนี่ยแก้มมาดูหน่อย ไม่ใช่ได้ของใคร ของพี่ไม้พี่ไม้ปหกใช่ไหม อ๋อของพี่ไม้เล็กแก้มได้ของพี่ไม้เล็กโอ้ได้ตุ๊กตา ได้อะไรได้เครื่องเขียน เอออย่าไปซื้อบ่อยนะคราวเนี้ย คิดได้อะไร ในกระเป๋าแล้ว อาตุ้มตามตุ้มตามเอาไปเก็บของของใคร มีชื่อไหมไม่มีชื่อแล้ว อ๋อนี่ ของน้องแตงโม เอา เอาไปให้น้อง ไม่ต้องเอาเข้าถ้ามันยัดไม่ได้เอาออกมาถือเอานะครับ ถือเอา อ่ะขนมเพื่อนไม่ใช่แล้วเอาไปเก็บไว้หลังเอาไปเก็บไว้หลังห้องเดี๋ยวเชื่อเอาไปแจกเองนะงั้นนะ ครับก็เสร็จไปแล้วครับสำหรับวันนี้ อะไรมาให้ teacher เตะ <laughs> เรียบร้อยครับ จับของขวัญเรียบร้อยแล้วก็เตรียมกลับบ้านแล้วนะครับ เด็กๆดีใจมากครับ ผมก็ว่ามันมันมัน ผมว่ามันดีนะครับที่จับทั้งโรงเรียนเลยไม่ได้จับแค่ในห้อง ครับสำหรับวันนี้เรา วันนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะสิ สวัสดีค่ะ
เงียบ
สวัสดีครับ